สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เราจะพามารู้จักกับ System Information นะครับ System Information คืออะไรครับ ก็จะเป็นตัว จัดการนะครับ จัดการสิ่งต่างๆนะครับ ทรัพยากรเครื่อง โปรแกรมที่เปิดอยู่นะครับ ภายในเครื่องของเรานะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ นักคอมพิวเตอร์หรือว่า Basic คอมพิวเตอร์นะครับ เราต้องรับรู้นะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับ วิธีการเข้า จาก Windows 10 นะครับ ก็เข้าไม่ยากนะครับ ก็คลิกขวานะครับ เราเลือกตัวจัดการงานนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวจัดการนะครับ หรือ System Information มีอะไรบ้างนะครับ จริงๆเราก็ไม่ต้องรู้ถึงกับทั้งหมดก็ได้นะครับให้รู้คร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะครับ ที่ นักคอมพิวเตอร์ต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็รับทราบ อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่เปิดอยู่นะครับ ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างครับ มีทั้งหมด 6 โปรแกรมนะครับ อย่างเช่นเนี่ยโปรแกรมอะไรนะ Lodem คืออะไรวะ เราปิดไปเลยได้เลยนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็จบการทำงาน ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น end process นะครับ ครับ เนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับว่า ใช้ CPU ไปเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตอนนี้เครื่องทั้งเครื่องเลยเนี่ยใช้ CPU ไปเท่าไหร่ ใช้หน่วยความจำก็คือ RAM เนี่ยไปเท่าไหร่ ใช้ฮาร์ดดิสก์อยู่เท่าไหร่นะครับ ที่เรารันโปรแกรมอยู่เนี่ย เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ GPU นะครับ ก็จะเป็นชื่อเรียกของการ์ดจอนะครับ graphic card นะครับ เมื่อก่อนจะเรียกว่าการ์ดจอนะครับ ตอนนี้เรียก GPU ประมาณนี้ครับ การใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ก็มาดูโปรแกรมแต่ละตัวกันดีกว่าครับ ว่าเฮ้ยคอมเนี่ยเราทำงานอยู่เนี่ยคอมมันช้าเนี่ย หรือว่ามันทำงานหนักเนี่ย มันหน่วงๆเนี่ยเป็นเพราะโปรแกรมอะไรมันทำงานเยอะนะครับ มาดูที่ CPU ครับ นี่ครับ โอ้ใช้อะไรใช้โปรแกรมเยอะนะครับ ตอนนี้เราใช้ Camtasia อัดหน้าจออยู่เห็นไหมครับ ก็จะวิ่งเยอะหน่อยนะครับ หน่วยความจำครับเห็นไหมครับ หน่วยความจำในเครื่องนี้มีทั้งหมด 24 จิกนะครับ 24 จิกะไบต์ นะครับ ใช้แค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมาดูกระบวนการเบื้องหลังมั้งครับ กระบวนการเบื้องหลังก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ที่เขาเปิดทำงานอยู่ นะครับ ที่เปิดทำงานอยู่ อาจจะเป็น สกรีนพื้นหลังไอคอน ตัวสแกนไวรัสอะไรที่มันเป็นโปรแกรมที่มันเปิดอยู่ครับ แต่ ไม่ได้รันตลอดเวลานะครับ เช่น Line อะไรแบบนี้ครับ เปิดไว้แต่มันไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการเบื้องหลังครับ ก็จะมีทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยมี 128 อันนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ แต่เราจะเห็นเลยนะครับว่า GPU หรือ CPU หรือ RAM เนี่ยใช้น้อยมากเห็นไหมครับ 0 0 0 0 หมดเลย มันเปิดอยู่ก็จริงนะครับ แต่มันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ การใช้พลังงานก็ถือว่าต่ำเห็นไหมครับ ต่ำมาก ต่ำต่ำต่ำหมดเลย ถ้าอะไรที่เราเปิดอยู่นะครับ แล้วมันใช้พลังงานเยอะมากเนี่ย เราก็ควรมาดูนะครับ เนี่ยสูงนะครับ เนี่ยสูงถึงปานกลางนะพอเรามาดูอ้าวมันคือหน้าต่างเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับ ปิดก็ไม่ได้ครับก็มันคือเดสก์ท็อป เนี่ยครับ ต่อมาก็จะเป็นประสิทธิภาพนะครับ มาดูว่าภาพรวมทั้งหมดของเครื่องเราเนี่ย CPU ทำงานเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ทำงานเป็นประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าอัดหน้าจออยู่ครับ Camtasia ก็จะเป็นกราฟขึ้นมานะครับ ก็เบาๆครับ เครื่องมีทั้งหมด 24 GB นะครับ ก็มองเห็นเป็น 23.8 GB เนี่ย ตอนนี้ใช้ไป 10 GB แรมก็สบายๆ เราจะเปิดโปรแกรมอีกสัก 10 แท็บก็เหลือๆครับ อาจจะเปิด Word Excel PowerPoint ทำงานก็เปิดได้เลยครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ก็มี 2 ดิสก์นะครับ ไดรฟ์ C SSD นะครับ SSD ก็ทำงานเบาๆเลยครับ ไม่ได้ทำอะไร Wi-Fi GPU ครับ ไม่ได้เล่นเกมอะไรนะครับ ก็ธรรมดาไม่มีอะไร การ์ดจอก็ ถ้าเป็นการ์ดจอโน้ตบุ๊กตัวใหม่ๆนะครับ ก็จะมีการ์ดจอ 2 ตัวครับ ก็มี on board กับการ์ดจอแยกนะครับ ก็จะขึ้นสถานะของการ์ดจอแยก อันนี้ก็เป็นประวัติของโปรแกรมนะครับ หมายความว่ามันก็มีโปรแกรมที่ทำงานอยู่ครับตอนนี้ เราไม่อยากนะครับ เป็นประวัติของโปรแกรมที่เคยทำงานนะครับ เคยทำงาน เราจะลบก็ได้นะครับ บางทีเราก็ไม่อยากจะให้ใครเห็นนะครับ ว่าเราเปิดโปรแกรมอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ลบประวัติออกไปอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเริ่มต้นนะครับ เป็นเริ่มต้นก็คือเป็นโปรแกรมที่เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็เริ่มต้นนะครับ ว่าเราอยากจะให้โปรแกรมอะไรมันเริ่มต้นตอนเราเปิด Windows อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นผู้ใช้ครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ใช้ ก็จะเป็น user นะครับของ Windows ของเรานะครับ Windows เราจะ sync กับ user ได้ครับ อันนี้รายละเอียดครับ รายละเอียดของโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ เป็น System นะครับ เป็น System ของระบบ อันนี้จะเป็น ถ้าพูดถึงมันก็จะเป็นตัวโปรแกรมนะครับ ตัวเสริม ตัว plugin ตัว Develop ของเครื่องนะครับ เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรนะครับ เป็น port นะครับ โปรแกรมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ที่เราจะใช้กันบ่อยๆเนี่ย ก็จะมีกระบวนการนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ อันนี้เราก็มาเรียนรู้นะครับ การทำงานของ System Information นะครับ คร่าวๆ